จับชาวกัมพูชาสงสัยเป็นสปายบอกพิกัดดองสาวิถี กระสุนขี่รถจักรยานยนต์ถ่ายพื้นที่อพยพอ้างส่งให้น้องสาวที่กัมพูชาขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยไม่ปักใจเชื่อพร้อมสืบสวนให้ชัดเจนเกรงเป็นสปายชี้เป้าพิกัดให้ลูกปืนใหญ่เขมร วันที่ 25 กรกฎาคม 68 เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ และเจ้าหน้าที่ชุดชอนบริษัทประจำหมู่บ้านด่านพบชาวกัมพูชาทราบชื่อคือนายวีรเทพหรือมิสเตอร์ วิรเทพอายุ 52 ปีขับขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้สีขาวชมพูทะเบียน 1 กว 9576 สุรินทร์ ขณะเข้าไปถ่ายภาพพื้นที่อพยพของประชาชนในพื้นที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารพาสปอร์ตพบการเข้าเมืองของบุคคลต่างด้าวเข้ามาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 สิ้นสุดวันที่ 21 สิงหาคม 2568 และจากการตรวจสอบเบื้องต้นเข้ามาโดยถูกกฎหมายจึงเชิญตัวชายดังกล่าวไปที่สถานีตำรวจภูธรกาบเชิง โดยมีพันตำรวจเอกคำพลโนนุชผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกาบเชิง และร้อยตำรวจโทปิยณัฐ ผงทวีรองสวสอบสวนร่วมกันสอบสวนซึ่งชาวกัมพูชารายนี้สามารถพูดภาษาไทยได้สารภาพว่าใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยรุ่น Y9 ถ่ายรูปภาพพื้นที่อพยพส่งให้กับน้องสาวที่อยู่ประเทศกัมพูชาดูไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวพบคลิปวิดีโอตลาดช่องจอมบริเวณถนนหน้าตลาด และตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเป็นรถของผู้ดูแลตลาดช่องจอม และนายวีรเทพได้ประกอบอาชีพขายน้ำดื่มกับพี่น้องบริเวณใกล้กับตลาดช่องจอม พนักงานสอบสวนได้แจ้งเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการกาบเชิง และเจ้าพนักงานปกครองร่วมตรวจสอบพร้อมลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เพื่อทำการสืบสวนสอบสวนอีกครั้งเนื่องจากยังไม่ปักใจเชื่อต่อถ้อยคำที่ให้การของชายชาวกัมพูชาดังกล่าว ทั้งนี้ทราบข้อมูลว่าชายชาวกัมพูชาคนดังกล่าวมาอาศัยอยู่ และประกอบอาชีพค้าขายกับญาติพี่น้องชาวกัมพูชาที่มาค้าขายบริเวณตลาดชายแดนช่องจอมหลายปีแล้ว ขณะที่ในโลกโซเชียลได้แจ้งระบุว่าระยะนี้มีบุคคลต้องสงสัยมาแอบถ่ายภาพหลุมหลบภัยจุดกระสุนตก และพื้นที่อพยพของประชาชนให้ช่วยกันสอดส่องด้วยเกรงจะเป็นสปายของกัมพูชาที่บอกพิกัดดองสาวิถีกระสุนให้ทหารกัมพูชา หลังจากเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาทหารกัมพูชายิงปืนใหญ่เข้าใส่ตลาดอาเซียนของอดีตสสสมบัติศรีสุรินทร์ ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไม่ไกลจากด่านช่องจอม และพบกระสุนปืนใหญ่ตกที่บริเวณด้านหลังอาคารศูนย์โอท็อปของอบจังหวัดสุรินทร์ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นอกจากนี้ยังพบลูกกระสุนปืนใหญ่ตกลามไปถึงศูนย์รักษาต้นน้ำสร4สุรินทร์แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและการปะทะของทั้งสองฝ่ายทั้งปืนเล็ก และปืนใหญ่ ดังสนั่นตามแนวชายแดนไทยพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเช้าที่ผ่านมาจนช่วงบ่ายเริ่มเงียบลง ได้ยินแต่เสียงปืนจากฝั่งไทยยิงเข้าไปแทนนานครั้ง